ไฟฉายคาดหัว Led Lenser นะครับ XEO19R ผมคิดว่ามันคือไฟฉายคาดหัวที่ Advanced ที่สุดของวันนี้ คำว่า Advanced คืออะไร ผมคิดว่า มันมีการออกแบบ ทั้งเรื่องของความสว่างและการใช้งานที่ล้ำหน้าไฟฉายคาดหัวทุกอย่างที่เราเคยเห็นมา จากเห็นด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าใช้ไฟ LED 2 ดวง ซึ่งสามารถจะทำงานพร้อมกันหรือแยกกันก็ได้ เราสามารถจะเปิดให้ LED 2 ดวงนี้ติดพร้อมกันนะครับ สามารถจะควบคุมมุมของแสงนะครับ แยกกันแต่ละข้างได้ นะครับ อาจจะ ให้แสงในมุมกว้าง หรือเป็นมุมแคบ เพื่อส่องระยะไกลได้นะครับ ไฟ 2 ดวงนี้ให้ความสว่างรวมกันถึง 1,000 ลูเมน แล้วก็สามารถจะมีโหมด Boost สำหรับใช้งานชั่วคราวถึง 2,000 ลูเมน พลังงานมาจาก แบตเตอรี่ rechargeable ซึ่งมีพลังงานสูงมาก สามารถจะเปิดไฟให้ความสว่าง 1,000 ลูเมน ได้ถึง 4 ชั่วโมงนะครับ ไฟฉายขนาด 500 ลูเมน หรือ 1,000 ลูเมน ทุกวันนี้ก็มีให้เลือกมากมายครับ แต่ว่าจุดที่เด่นที่สุดของ Led Lenser ทุกรุ่น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง x19r ตัวนี้ ก็คือ การที่ใช้เลนส์นะครับในการเกลี่ยแสง ให้เป็นวงกว้างที่เสมอกัน ทั่วทั้งวง หรือว่า ใช้เลนส์รวมแสง เพื่อให้แสงพุ่งไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แทนที่จะปล่อยให้แสงกระจัดกระจายออกไป ก็จะเห็นได้ว่าแสงเนี่ยพุ่งไปเป็นลำไปเป็นร้อยๆเมตรเลย ไฟฉายคาดหัวนี้นะครับ เราสามารถจะใช้งานได้หลายอย่างมาก อาจจะเป็นการสำรวจนะครับ เช่นว่าเราต้องเข้าไปที่ลึกลับในถ้ำลึกๆนะครับ ที่ต้องการสว่างให้เห็นในมุมกว้าง หรือว่าส่องไปดูทางไกลๆ เราก็สามารถจะเลือกมุมของแสงได้นะครับ อาจจะเป็นการขี่จักรยานดาวฮิลในตอนกลางคืน ที่ต้องการไฟสว่างเห็นไกลๆ อย่างหรืออาจจะเป็นการพายเรืออย่างที่ล่าสุดเราไปพายเรือตอนกลางคืน ตัวนี้ช่วยได้มากเลยครับ เราสามารถจะเห็นทางไกลๆได้ หรือ ช่างภาพ ที่ต้องการออกไปถ่ายสัตว์ตอนกลางคืนนะครับ นกกลางคืน ใช้งานได้สารพัดเลยครับ ด้วยความสว่างแล้วก็ความฉลาดของเจ้าไฟ XEO19 ตัวนี้ power ของ power bank ตัวนี้นะครับ เราสามารถจะมี output เป็น USB ได้ด้วย สามารถจะใช้ไปชาร์จ อุปกรณ์อื่นๆนะครับ อาจจะเป็นโทรศัพท์ GPS นาฬิกา จ่ายไฟจากตรงนี้ได้ เดี๋ยวลองดูกันครับว่าการทำงานของไฟ XEO19 เนี่ยสว่างแค่ไหน เราสามารถจะใช้งาน ได้หลายรูปแบบมากครับ เริ่มจากเปิดครั้งเดียวก่อนนะครับ กดครั้งแรกสว่างน้อย กดอีกครั้งหนึ่งสว่างมาก แสงกว้างเพื่อจะดูพื้นที่กว้างๆนะครับ หรือปรับให้แสงพุ่งเป็นลำออกไป เปิดอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างขวา แล้วเปิดเป็นมุมกว้าง เราก็จะได้ทั้งแสงกว้างดูใกล้ๆ แล้วก็แสงเป็นลำพร้อมกัน หรือ ปรับให้ทั้งสองอันนะครับ พุ่งเป็นลำก็จะได้แสงสว่างสูงสุด นะครับ 1,000 ลูเมน ส่องไปได้ไกลถึงบ้านนู้นนะครับ เป็น100 เมตร หรือว่าจะเปิดโหมด Boost นะครับ เป็น 2,000 ลูเมนก็ยิ่งสว่างเข้าไปใหญ่เลย ในกรณีที่เราจะใช้ไฟฉาย XEO19R เนี่ยในการเดินป่าเข้าถ้ำหรือเดินทางไกลๆ เราต้องการจะลดน้ำหนักที่อยู่บนศีรษะเรานะครับ เราสามารถจะย้ายเจ้าแบตเตอรี่ตัวใหญ่เนี่ยได้นะครับ ในชุดเขามีสายต่อมาให้ นะครับ เราก็สามารถจะปลดสายต่อนี้ มีระบบล็อกนะครับ เพราะว่าเจ้า XEO 19 ตัวนี้ กันน้ำที่ IPX6 นะครับ สามารถจะใช้งาน ฝนตกขัดเดินส่องกลางฝนได้นะครับ สายต่อนี้นะครับ แล้วก็ เอามาเชื่อมต่อเข้าที่สายนี่นะครับ แล้วก็ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ จากนั้นก็ถอด แบตเตอรี่นะครับ พกใส่กระเป๋าหรือว่าคาดเอวนะครับ ก็จะเหลือตัวไฟฉายที่มีน้ำหนักเบามากๆ สามารถใช้งานได้ตามปกติ นะครับ อันนี้เดินสบายเลยครับ เดินป่าได้ทั้งคืน ความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่เก่งมากของ XEO 19R ชื่อว่า OptiSense ครับ OptiSense เนี่ยก็คือมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้านะครับ คอยตรวจจับแสงที่สะท้อนหรือแสงที่ส่องเข้ามา มีประโยชน์อะไรครับ 2 อย่าง ถ้าเราใช้ไฟฉายนี้อยู่บนถนนขี่จักรยาน เปิดโหมดสว่างสุด มีรถหรือจักรยานคันอื่นสวนเข้ามามีแสงส่อง เจ้า XEO 15 นี่จะหรี่แสงตัวเองลงเพื่อไม่ให้เข้าตา รถที่สวนมา หรืออีกอย่างนึงครับ เราเดินป่าอยู่ นะครับ เปิดไฟ แล้วหยิบแผนที่ขึ้นมา 1,000 ลูเมนนี่สว่างเกินครับ แสบตาตาบอดแน่ OptiSense นะครับ สามารถจะ เรากด 3 ครั้งนะครับ จะ เปิดโหมด OptiSense ขึ้นมา สองทางนะครับ ถึงเวลาดูแผนที่ส่องลงมา เห็นไหมครับ แสงจะหรี่ลงโดยอัตโนมัติ ทำให้ไม่แสบตา อ่านแผนที่เสร็จยกออกไป ก็จะสว่างขึ้นเองเรื่อยๆ เก่งไหมครับ Led Lenser XEO19R ครับ ผมว่ามันคือไฟฉายคาดหัวที่ล้ำยุคที่สุดแล้วในตอนนี้ สามารถจะใช้งานครอบคลุมความต้องการทุกอย่างของคนที่ต้องการใช้ชีวิตกลางแจ้ง ไม่ว่าจะขับเรือพายเรือ ขี่จักรยาน ดูนกตอนกลางคืน ถ่ายภาพสัตว์ ปีนเข้าถ้ำทุกอย่างนะครับ ตัวเดียว ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ ตัวเดียวจบครับ